ายมือจอมโหดเล็กรัตนโชติขวามือคมพยัคฆ์ศิษย์ครูออสพิกัด115 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือการขึ้นชั้นอีกครั้งหนึ่งของคมพยัคฆ์ศิษย์ครูออสนะครับพักหลังนี่มาชนะมวยดีๆมาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นลอตเต้ศักดิ์เทวันมาลัยทองศักดิ์เทวันจรวดแมนวูดนะครับ วันนี้ขึ้นชั้นอย่างแรงครับเรียกว่าขึ้นลิฟต์เลยครับเจอกับจอมโหดเล็กรัตนโชติกางเกงแดงนั่นแหละครับ ขึ้นมาทีไรนี่จอมโหดเล็กพักหลังนี่เป็นรองตลอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเอาชนะมาตลอดเหมือนกันครับ หัวหน้าคณะคือครูออสก็บอกว่านะครับรูปร่างหน้าตาของ คนนี้นะครับ คมพยัคฆ์ศิษย์ครูออสนี่คาดว่านะครับถ้าหากว่าได้ค่าตัวครั้งละ 40,000 บาทนี่ถือว่าเยี่ยมแล้วแต่ว่าตอนนี้ไปไกลแล้วครับ 70,000 แล้วครับไฟนี้ครูออสบอกว่าเหลือเชื่อจริงๆที่ครูออสบอกว่าหน้าตารูปร่างนั้นไม่ได้หมายว่าขี้เหร่หรืออะไรนะครับเพียงแต่บอกว่าลักษณะโง่เฮงแหละครับ มวยนี่บางทีหัวหน้าคณะเขาดูโง่เฮงเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะจะค่าตัวสักเท่าไหร่สุดท้ายแล้วก็หวังว่านะครับตอนนั้นคมพยัคฆ์ถึง 40,000 ก็เก่งแล้วที่ไหนได้ครับ 70,000 แล้วครับตอนนี้ยิ่งชกยิ่งเก่งครับเป็นมวยบู๊พันดุนะครับแต่ว่าบู๊ที่ชกฉลาด ในการที่กางเกงแดงนั้นสุดยอดของมวยบู๊ครับจอมโหดเล็กขึ้นมาครับเหมือนเดิมครับจอมโหดเล็กได้เปรียบอีกแล้วครับ5 4 3 2คมพยัคฆ์นี่ชกกับใครก็เสียเปรียบตลอดครับขึ้นมาราคาเป็นรองทุกที ถีบยันเอาไว้ วันนี้ดูซิว่าใครจะถอยครับเป็นมวยบู๊ด้วยกันทั้งคู่ ดูครับจอมโหดเล็กกับ ถีบยันซะอีกทีหนึ่ง ว่าเล่นกันแรงๆครับยก 1 2 ขยับจะเตะยังไม่เตะ แยบรบกวนเอาไว้ วางแข้งขวาคืนขวา แรงกว่าครับดูครับ เป็นมวยบูที่ชกได้ฉลาดแล้วก็แก้เกมเก่งครับ ไหวพริบปฏิภาณดีมากครับคมพยัคฆ์น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าวันนี้แหมขึ้นลิฟต์เจอกระดูกชิ้นเบิ่มเลยนะครับ คมพยัคฆ์วันนี้เจอจอมโหดเล็กซึ่งผ่านทั้งแสนสั้นผ่านทั้งแสนไกลมาแล้วครับ ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน กวาดข้างล่างไม่ถนัด คนต่างแลกแยบนำทางนะครับแยบนั้นไม่ได้กะเอาถึงเรียกว่าบาดเจ็บฟกช้ำอะไรเพียงแต่ว่าเป็นอาวุธนำทาง ยันเอาไว้ จอมโหดเล็กปีนี้22วางแข้งขวาทีหนึ่งคมพยัคฆ์19นะครับ กางเกงแดงในมวยนครปฐม กางเกงสีฟ้านี่มวยจากโคราช เมืองนักมวยจริงๆครับโคราชนี่วางแข้งซ้ายทีหนึ่งไม่แรง ว่าดูครับ ซ้ายขวาสลับโชว์ซะเลยครับจอมโหดเล็กดูครับ วางลูกนี้ไม่ถนัดนักคืนสิครับแรง มาเกือบก้านคอครับสูงอีกสักครึ่งคืบนี่ได้เรื่อง
กดหัวปุ้งแรงเลย
ครูออสครับสอนทางฝั่งของคมพยัคฆ์ หมดยกที่2ครับราคา 5-3 ครับจอมโหดเล็กได้เปรียบครับกางเกงแดงชื่อชั้นกระดูกดีกว่าแยะครับ 5-3 และก็เป็นมวยเข่าอาชีพดูซิว่าวันนี้ครับมวยเข่าอาชีพจะปล้ำฟัดตีเข่า คมพยัคฆ์ได้หรือเปล่าพลิก หักเอ้าโห เตะตามลูกนี้น่าเสียวไส้กรรมการบอกระวัง ล้มแล้วอย่าซ้ำนะ ดูครับ เป็นมวยบู๊จริงๆครับกางเกงแดงคนนี้นี่ แทง วันนี้ถ้าหากว่ากางเกงสีฟ้าชนะนี่ค่าตัวก็จะใกล้แสนแล้วครับเพราะว่ามวยเดี๋ยวนี้เขาขึ้นกันทีละ 15% ครับมวยดีๆนะครับชนะทีนึงก็ขึ้น 15% แพ้ทีนึงก็ลดลงมา กรรมการสั่งแยกครับกรรมการอุดมดีกระจ่างอายุยังไม่เยอะนะครับไม่ถึง40แต่ว่าแหม ลักษณะแบบแหมคนอย่างว่าครับดูท่าทางเจ้าทรัพย์แล้วครับ โง่เฮงนี่เจ้าทรัพย์ แทง คมพยัคฆ์ดันเอาไว้ ดันเขี่ยข้างล่างขึ้นข้างบนแม่ แทง วางแข้ง จอมโหดเดินแล้วครับ แกมวยเข่าอาชีพปล้ำฟัด หนักหน่วงรุนแรงเอาแล้วครับเหน็บกันคนละดอก2ดอก3ดอก พลิกใจล้มเอาแล้วครับ เดินเหมือนเดิมครับโอ้โหแทงขวาเม็ดนี้นี่เต็มจริงๆครับ ดูครับ จังหวะหลักเหลี่ยมนี่ดีเลยนะครับ แทงหน้าขาโอ้โหยิงหมัดแล้วแทงเข่าตาม จอมโหดเล็กเดินเหมือนเดิมแทง เป็นมวยตัวเตี้ยนะครับ คมพยัคฆ์นี่แต่ว่าลีลาชั้นเชิงนี่ชกได้ทั้งบู๊ทั้งบุญครับดูครับล่างสลับบน โอ้ยโดน มาชนเข่าครับ จอมโหดเล็กพยายามจะปล้ำฟัดดูครับแกแปะหน้าขาไว้ดูครับไม่ให้ตีถนัด แยกออกมา ไม่แน่แล้วนะครับ คมพยัคฆ์นี่เป็นมวยที่ชกละเอียดทุกครั้งเลยนะครับชกนี่แหมศึกษาคู่ต่อสู้ไปด้วยทีบยันดูสิครับ จอมโหดเล็กชักยุ่งเหมือนกันนะครับ เจอมวยที่เรียกว่าชั้นต่ำกว่าแต่ว่าวันนี้ชกละเอียดเหลือเกินหมดยกที่3ดูพัชชาโอ้โหแทงขวาดอกนี้ครับเต็มหน้าท้อง ตั้งกำแพงหน้าครับ แล้วเกรงแขนเหน็บเข่า เดินเข้าไปดูครับโอ้โหตั้งเข่ากระแทกเฉยๆครับร้ายจริงๆดอกนี้
จับไปเขามาก่อนแล้วมันไปก่อนเขาดิเขาก่อนว่ามึงตั้งยันเตะยันแทงไปเลยนะ
ครูออสบอกว่ากอดเขากอดมาอย่ากอดกับเขาครับตั้งเกรงแขนแล้วแทงไปเลยเตะไปเลย
ยับซ้ายตีนซ้ายแล้วจับแทงเข้าไปจับรู้เปล่า
คุณอีทนครปฐมครับบอกว่าแยบซ้ายตีนซ้าย แยบซ้ายเตะซ้ายแล้วครับ หมดยกที่3ครับคมพยัคฆ์มวยเป็นรองกลับมาเป็นต่อ19แล้วครับกางเกงสีฟ้าครับดูตั้งกำแพงหน้าฟันศอกดูครับ เป็นมวยฉลาดครับ โอ้โห 4-5 ไฟหลังนี่เจอมวยเหนือกว่าชนะมาตลอดนะครับขึ้นมาเป็นรองตลอดแล้วก็ชนะตลอด เอาแล้วครับฟันศอก ดูครับฟันศอก เดินครับแม่ทัดมาลาครับ จอมโหดเล็ก วางแข้งไม่เข้าวางแข้งซ้ายเข้า วางแข้งขวาเหมือนกัน จอมพลเล็ก แม่เดินลำบากเหมือนกันครับเจอมวยหลักแน่นๆเหลี่ยมดีด้วยครับ กระดูกไม่ดีนะครับกระดูกรองกว่าเป็นรองนะครับแต่ว่าเหลี่ยมดีครับมวยมีแววจริงๆครับคนนี้ วางแข้งเข้าไหมเอาแล้วครับแลกกันแล้วติดๆครับ วางแข้งดันแล้ววางแข้งถีบยันเอาไว้ จอมพลเล็กเดินถอยหลังหกล้มครับมวยจอมพลเล็กนี่ถ้าหากว่าเห็นเดินถอยหลังแล้วก็แสดงว่าเป็นจอมพลเล็กตัวปลอมวางแข้งขวาอีกแล้วครับชนแข้งครับเดินชนแข้งแล้วตอนนี้ เหน็บเข่า เขี่ยข้างล่างอีก แม่แกชกฉลาดครับ รู้จักรุกจักรับนะครับ แยบรบกวนเลือกด้วยครับเลือกด้วย จอมโหดเล็กค่อนข้างเดินซีซัวชนแข้งอีกแล้ว วางแข้งสวยมากลูกนี้แม่สวยครับเตะเต็มแข้ง ลูกแทงเหนียวแกนี่ร้ายครับ มีรุกรับมีป้องมีปิดมีป้องกันว่า วางแข้งอีกแล้วครับ จอมโหดเล็กแม่เดินไปแล้วนี่ไปออกอาวุธแบบค่อนข้างจะรุ่มร่ามไม่ค่อยประณีตครับ ออกไม่มีคุณภาพดูครับดันเอาครับได้อะไรไหมเททิ้งแม่ก็ได้แค่เททิ้งน่าจะทำอย่างอื่นที่มีคุณภาพกว่านี้หน่อย วางแข้งทีหนึ่งเล่นลูกฉาบฉวยแล้วครับ เขี่ยข้างล่างอีกมา ชกละเอียดครับวันนี้ วางแข้งดูครับ อาวุธออกมาสวยกว่าครับตั้งกำแพงหน้าอีก แยบไว้ ว่าเจ้าโบเล็กเตะไม่ถึงหมุนซะอีกนะถีบยันเอาไว้ ดูแล้วก็ยกนี้แพ้ครับ ทำยังไงครับ ดูครับเดินไปแล้วทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เขี่ยข้างล่าง วางแข้ง ไม่เดินแล้วครับตอนนี้ไม่เดินชิงจังหวะกันแล้วจะชิงจังหวะกัน ขยับหลอกเอาครับสองแข้งนิ่มๆไปทีนึง โอ้ยดอกนี้ คว้าเชือกไว้ทัน เจ้าผลเล็กชกไปแล้วก็ชำเลืองพี่เลี้ยงไปด้วยหมดยกที่สี่ถ้าจะไม่ดีครับ แม่ยกนี้นี่ดูครับ รูปมวยเสียไปหมดเลยครับเดินแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ครับขัดขัดเกินเกินเดินไปรับอาวุธเขา
ลง ลง
ครูออสครับ
รู้ไหมตอนนี้แพ้หรือชนะ
นี่ครูออสครับถามเลยครับตั้งปริศนาครับปุจฉาเลยครับว่าแพ้หรือชนะให้นักมวยรู้จักใช้ความคิดครับ ว่าถ้ารู้ว่าชนะแล้วคิดต่อไปว่าต้องชกอย่างไรยกสุดท้ายแล้ว ว่าครูออสนี่สมเป็นครูประชาบาลจริงๆครับอดีตครับครูประชาบาลตอนหลังนี่ลาออกจากราชการมาเป็นครูมวยไม่อยากโกงเวลาหลวงครับ ถามลูกศิษย์ว่ารู้ไหมว่าคะแนนเป็นอย่างไร ให้ลูกศิษย์ใช้ความคิดครับยกสุดท้ายครับลูกศิษย์ใช้ความคิดแล้วก็รู้ว่าชนะต้องชกอย่างไรครูออสก็ติวเข้มเลยครับ กางเกงสีฟ้าได้เปรียบ 8-1 นะครับ จอมโหดเล็กต้องปล้ำแล้ว แม่แกหมุนอีกครับ หมุนให้เวียนหัว จอมโหดเล็กต้องเดินให้เป็นชิ้นเป็นอันให้เห็นจะๆแล้วครับยก4แพ้เขา ปล้ำได้ไหมดูสิครับกระตั้งกำแพงหน้าครับเอาเข่าไปยันหน้าขาไม่ให้ตีครับมวยเข่าอาชีพตีลำบากเลยครับ จับอย่างนี้นี่ก็ตีกันไปตีกันมาก็เจ้าสิครับ ตีอย่างนี้ คมพยัคฆ์ชอบครับเอาครับเททิ้ง ขึ้นมาชนต่อ จอมโหดต้องชนต่อครับ ต้องโชว์ลูกต่อเนื่องโอ้โหดูครับมีไขว้ขาวางแข้งดูครับเตะแล้วคาเตะแล้วคาครับ ว่าดูครับเสียหลักซะอีกนะ ชกลำบากว่ากูว่าสั่งสาดแข้งเลยครับสั่งสาดแข้งเลย วางแข้งสวยครับ โอ้โหดูนี่เททิ้งเอาแล้วก็คืนมาได้ ถ้าคนละทีคนละดอกแบบนี้นี่ถือว่าคมพยัคฆ์นี่ได้เปรียบตรงที่ว่ายกสี่ตุนไว้มากกว่า วางแข้งคืนได้ไหมไม่ได้ปลายเท้า แนบ ว่ายกนี้นี่ถ้าจะชนะนี่กางเกงแดงต้องทำจะๆนะครับดูครับนี่ยังเจ้าๆกันอยู่ วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปไม่ดีครับ วางแข้งเขี่ยแข้ง ตั้งกำแพงหน้า คมพยัคฆ์นี่ชกแบบคุมรูปมวยเลยนะครับมีโต้มีตอดให้รู้ว่าผมมีตลอด หมดยกสุดท้ายครับ ว่าท่าทางว่าจะไม่ผ่านนะครับทางฝั่งกางเกงแดงคือ จอมโหดเล็กครับ ไปแพ้ยก4ครับยก5นี่ก็ดูได้ไปชัด คมพยัคฆ์ถ้าชนะอีกก็โอ้โหใกล้แสนแล้วครับไฟนี้ 70,000 เรียบร้อยครับมุมน้ำเงินครับกางเกงสีฟ้าคมพยัคฆ์ศิษย์ครูออสครับชนะอีก